นี่ยายตาบอดเหรอครับ
ใช่จ้ะยายมองไม่เห็น
ยายรู้ไหมครับว่าผักของยายเนี่ยไม่สดเลยนะ แถมแต่ละมัดเนี่ยมีแต่หนอนทั้งนั้น
โอ้ยอีกแก ตาบอดหรือไง ไม่เห็นเหรอว่าเขากินข้าวอยู่อ่ะมาชนแบบนี้ได้ไง
ยายขอโทษค่ะหนู ยายไม่ได้ตั้งใจ
ตาบอดแล้วทำไมไม่อยู่บ้านดีๆจะออกมาเพ่นพ่านทำไม วันไหนที่ถูกรถชนตายอ่ะก็จะตายฟรีๆเลยนะคะ
ยายจะกินอะไรอ่ะสั่งกับผมได้เลยนะครับ
ยายขอผัดกะเพรากล่องหนึ่ง
ยาย นี่ยายล้อผมเล่นวะเนี่ย นี่มันแบงค์ปลอม
เป็นไปได้ยังไง ยายเพิ่งขายผักได้เมื่อกี้ ผักสดๆจ้า สดๆจากสวนเลยจ้า ผักสดๆจ้า ผักสดๆจ้าผักสดๆจากสวนเลย มัดละสิบบาทสิบบาทจ้า
ยาย ผักนี่ขายยังไงเนี่ย
มัดละสิบบาทจ้าพ่อหนุ่ม
นี่ยายตาบอดเหรอครับ
ใช่จ้ะยายมองไม่เห็น
ยาย ยายรู้ไหมครับว่าผักของยายเนี่ยไม่สดเลยนะ แถมแต่ละมัดเนี่ยมีแต่หนอนทั้งนั้น แล้วแบบนี้ใครจะมาซื้อผักกับยาย
จริงเหรอพ่อหนุ่ม ยายเพิ่งเก็บจากสวนหลังบ้านเมื่อเช้านี้เอง ยายไม่เห็นว่ามันมีหนอน ต้องขอโทษพ่อหนุ่มด้วยนะ พ่อหนุ่มไม่ต้องซื้อกับยายนะ เดี๋ยววันหน้าถ้ายายมีผักสดๆใหม่ๆสวยๆเดี๋ยวยายจะมาขายใหม่
ไม่เป็นไรครับยาย ยายเองเนี่ยก็มองไม่เห็น ผมอะสงสารยาย เอางี้แล้วกันครับ เดี๋ยวผักพวกนี้เนี่ย ผมขอเหมาแล้วกัน แต่ ผมขอซื้อในราคามัดละห้าบาท ยายเองก็รู้ว่าผักของยายเนี่ยไม่สด แถมมีหนอนด้วยอะ ผมน่ะเป็นคนมีน้ำใจ เห็นยายตาบอด ก็อยากจะช่วยเหลือยายนะครับ
ขอบใจนะพ่อหนุ่ม ยายนี่โชคดีจริงๆเลย ชีวิตยาย เจอแต่คนมีน้ำใจถึงแม้ว่ายายมองไม่เห็น แต่ยายก็รับรู้ได้ ถึงความสวยงาม และความมีน้ำใจของมนุษย์โลกเรา
ครับยาย เก็บผักให้ผมนะครับ นี่ครับเงิน
ทำไมเงิน
อ๋อ นี่คือแบงค์ใหม่ครับยาย ผมเองก็เพิ่งได้ครั้งแรกเหมือนกัน
อ๋อ ขอบใจนะพ่อหนุ่ม ที่ช่วยเหลือยาย
ครับยาย งั้นผมไปละ
โชคดีนะพ่อหนุ่ม
โอ้ยอีกแก ตาบอดหรือไง ไม่เห็นเหรอว่าเขากินข้าวอยู่อ่ะมาชนแบบนี้ได้ไง
ยายขอโทษ ยายขอโทษค่ะ ยายไม่ได้ตั้งใจ
โอ๊ยอารมณ์เสีย โอ๊ย ตาบอดจริงด้วย นี่ยาย ตาบอดแล้วทำไมไม่อยู่บ้านดีๆจะออกมาเพ่นพ่านทำไม วันไหนที่ถูกรถชนตายอ่ะก็จะตายฟรีๆเลยนะคะ เพราะไม่มีใครรับผิดชอบยายหรอก เพราะว่ายายอ่ะตาบอด แล้วก็เดินไม่เป็นที่ไม่เป็นทาง คนขับเขาอ่ะไม่ผิดนะคะ ยายนั่นแหละตาบอดแล้วก็ผิดเอง
ขอโทษนะครับคุณผู้หญิง คุณยาย มานี่ ยายจะกินอะไรอ่ะสั่งกับผมได้เลยนะครับ
ยายขอผัดกะเพรากล่องหนึ่ง
ได้ครับสี่สิบบาทครับ
นี่จ้ะหนูหยิบไปเลย
ยาย นี่ยายล้อผมเล่นวะเนี่ย นี่มันแบงค์ปลอม
เป็นไปได้ยังไง ยายเพิ่งขายผักได้เมื่อกี้ ยายโดนหลอกเหรอ
ผมไม่สนหรอกนะ ว่ายายจะโดนหลอกมาจากไหนอะ ผมทำมาค้าขาย ถ้ายายอยากกินฟรีอะออกจากร้านผมไปเลยนะ อ่ะ ออกไปเลยยาย
พี่คะ ทำกะเพราหมูใส่กล่องให้หนูที่หนึ่งค่ะ
ได้ครับรอสักครู่นะครับ นี่ครับได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ พี่คะ คำพูดที่พี่คุยกับคุณยายเมื่อกี้เนี้ยมันดูแย่มากเลยนะคะ การมีน้ำใจเป็นสิ่งที่ดีงามมนุษย์ทุกคนควรพึงมี ถ้าพี่ทำมาค้าขายแล้วหวังแต่จะเอากำไรอย่างเดียวอีกทั้งพี่ยังเป็นคนที่แรงน้ำใจขนาดนี้เนี่ย หนูว่ากิจการของพี่อ่ะคงไปได้ไม่ไกลหรอกค่ะ จงเป็นพ่อค้าที่มีน้ำใจและไม่เห็นแก่ตัว ร้านอาหารของพี่อ่ะอาจจะทำมาค้าขายได้รุ่งกว่านี้นะคะ นี่เงินหนึ่งร้อยบาทค่ะรวมค่าข้าวของหนูด้วย อ้าวคุณยาย คุณยาย คุณยายอย่าร้องไห้เลยนะคะ คนพวกนั้นน่ะไม่มีค่าให้คุณยายต้องเสียน้ำตาให้เขาเลยค่ะ
หนูเป็นใคร
หนูเป็นลูกค้าที่นั่งกินข้าวที่ร้านเมื่อกี้เนี้ยค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้จะมาทำร้ายคุณยายนะคะ คุณยายไม่ต้องกลัวหนูนะคะ เชื่อใจหนูได้ค่ะ อ๋อ หนูซื้อข้าวมาฝากยายด้วยค่ะกินข้าวกันนะคะ
ยายรับไว้ไม่ได้หรอก ยายไม่มีเงิน
คุณยายคะ หนูซื้อมันมาด้วยใจค่ะ หนูไม่รู้นะคะว่าที่ผ่านมาคุณยายต้องเจอเรื่องเลวร้ายอะไรมาบ้าง แต่คุณยายเชื่อมั่นในตัวหนูได้เลยนะคะ หนูจะเป็นเรื่องราวดีๆให้กับชีวิตยายเองค่ะ ไม่ต้องกลัวหนูนะคะ เดี๋ยวหนูแกะข้าวให้กินนะคะ คุณยายคะ คุณยายกินอิ่มไหมคะ
อิ่มแล้วจ้ะลูก ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ยาย บ้านยายอยู่แถวไหนคะ เดี๋ยวหนูกลับไปส่ง
ไม่เป็นไรจ้ะลูก ยายไม่อยากรบกวน หนูไปธุระของหนูเถอะนะ ไม่ต้องสนใจคนตาบอดอย่างยายหรอก
ไม่รบกวนเลยค่ะยาย แล้วหนูอ่ะจะมาเยี่ยมคุณยายบ่อยๆด้วย คุณยายจะได้ไม่รู้สึกอยู่ตัวคนเดียว <laughs> ไปกันค่ะยาย กลับบ้านกัน